สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Im GO OK นะครับผม ก็ทริปนี้เรายังอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับ ที่เราขึ้นกันไปดอยอินทนนท์เนาะในส่วนของดอยอินทนนท์ก็อย่างที่เห็นเนี่ยหมอกก็คือจะหนาเลยในช่วง ที่เราขึ้นไปตอนช่วงเช้านะครับ หน้าฝน หมอกเต็มไปหมดเลย ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยลงจากดอยอินทนนท์มานะครับ
อันนี้ก็เรามาแวะน้ำตก อีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็น น้ำตกวชิรธารนะครับผม ซึ่ง ก็ถ้าขับรถก็มาถึงเข้ามาถึงได้เลย ไม่ต้องเดินไกลมากนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน โอ้ย อันนี้ครับน้ำตกวชิราคารครับ น้ำเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับของน้ำตกนะ ก็คือจอดตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นมาตามบันไดตรงนี้ได้เลยเนาะแป๊บเดียวไม่ไกล นี่นะครับ ก็เดินขึ้นไปบนนี้ได้เลยเนาะ นี่ก็จะถึงน้ำตกแล้วนิดเดียวแป๊บเดียว น้ำเยอะมากน้ำตกที่นี่เนาะสวยสวย มาเที่ยวกันเนาะ
ครับผมก็อันนี้เรามาอีกจุดหนึ่งนะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดอุทยานแห่งชาติแม่วางหรือว่า จะเป็นที่จุดชมวิวผาช่อนะครับ
กลับมานี่นะครับเสร็จแล้วก็จะ ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับเนาะห้องน้ำห้องสุขาใช้ด้วยนะครับเพราะผาช่อจะไม่มีเนาะ แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปที่ศาลาคือศาลาตรงนี้ ศาลาจุดนี้นะครับจุดชมวิวจะอยู่บนศาลาเนี่ยนะครับร้านกาแฟ ดูวิวจุดปฐมพยาบาลเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะเดินลงไปตามสถานีของเราเลยมันจะมีบันไดอยู่ข้างสถานีนะครับอยู่ข้างนั้นนะ ข้างป้ายตรงนี้มันจะมีทางลงไปอยู่ ลงไปนี่1 2 3 4 5 6 7ไปหา8ขึ้นเขานะครับ8ไปหา9เจอผาช่อ
ค่ะ
กลับมาทางลาบ10 11กลับมาหารถบันไดตรงนี้ที่น้องลงไปเนี่ย150ขั้น ตรงนี้74ก็คิดว่าไม่ไหวแดดร้อนไปดูวิวกลับมาหารถ เลี้ยวขวาลงไปก็ไปเจอลานจอดผู้สูงอายุ ลานจอดที่3ลานจอดที่3จะอยู่ตรงนี้เราเดินทางลาบไปเรื่อยๆ
อืม
ไปขึ้นแค่7ไปหา8 8ไปหา9เจอผาช่อกลับมาทางลาบหมดเลย
อ๋อ
มันเดินกี่กิโล
เออ
ไปกลับ1 กิโลเมตรครับ
ไปกลับ 1 กิโลเมตร
ทั้งหมด เท่ากันพลานจอดรถตรงกันพอดี ลานจอดรถ3กับลานจอดรถ1อยู่ตรงกันเลย
อืม
เท่ากันครับเดินข้างล่างก็เท่ากันแต่มันจะเดินสะดวกกว่าถ้าลาน3เนาะ
อ๋อ งั้นก็ไปจอดลานสาม
เพราะแดดมันร้อนมันอันตรายหน่อยนึงกลัวความดันอะไรขึ้นเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ห้องน้ำก่อนนะ
ดูวิวก่อนเนาะ
เออไปดูวิว
ลาน3
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติของ ผาช่อนะครับที่เมื่อกี้ที่พี่ทหารเขาแนะนำเนาะ สรุปเราย้ายมาจอดรถลานจอด3เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ เขาบอกว่าต้องถ้าเป็นลานจอด1ต้องเดินขึ้น ไป เฮ้ยมีดารามาด้วยนะ มีดารามาด้วย
นี่ไง ที่ตักโปเตโต้
นี่ไง พร้อมจะเดินไปหรือยังไปกลับ
เอาแล้ว
1 โลนะจ๊ะ ไปเริ่ม ไปจ้าไปจ้า ผาช่อผาช่อ อันนี้เขาก็เป็นทางดีอยู่นะ
อืม
ไอ้เนี่ย ที่ขึ้นไปวิวจุดชมวิวเมื่อกี้
ไปไหนนะ
จุดชมวิวเมื่อกี้
เมื่อกี้อะเหรอ
รากไม้กาลเวลา
รากไม้และกาลเวลา
เขามี สถานที่เนี่ยนะแต่ละ station ด้วย รากไม้และกาลเวลา อ๋อจะบอกว่าต้นมันอยู่นู่น แต่รากมันลงมานี่เลยนะ
อืม สร้างสรรค์การสดชื่น
นี่เราเดินมาถูกปะเนี่ย
เนี่ย อ๋อถูกตายใช่ไหม
นี่สถานที่สองประติมากรรมธรรมชาติ
หยาดฝน
หยาดฝน
ลอยคลื่นหยาดฝน
อืม
ก็ช่างคิดชื่อนะ
ลอยขึ้นหยาดฝน
ผ่อนมาได้ปะ
ใช่
อีกแล้วเหรอ
ถอย ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เราอยู่กันสองคนไม่เป็นไร
เขาใส่เสื้อของคนเดียว
ไม่ถอดดีกว่า
ไม่ขอต้อง
นี่อะไรอ่ะมหัศจรรย์กำแพงทรายแป้ง
ลักษณะตรงนี้ค่ะ
ผาช่อนะครับก็คือเกิดจากการกัดเซาะของลมฝน จนทำให้สถานที่นี้เนี่ยเชื่อกันว่าเป็นแผ่นดินเมื่อหลายร้อยปีก่อน และเคยเป็นทางเดินของแม่น้ำปิง จนเมื่อแม่น้ำปิงได้ย้ายเปลี่ยน ทิศทางไหลไปที่อื่น บริเวณนี้เนี่ยเลยยกตัวขึ้นเป็นเนินเขาสูงที่ถูกตะกอนแม่น้ำปิงทับถมกันเป็นชั้นๆ จนถูกกัดเซาะจนกลายเป็นหน้าผาและเสาดินที่มีรูปร่างแปลกตาคล้ายอย่างที่เห็นนะครับ
มหัศจรรย์ธรรมชาติ ตะกอนกรวดแม่น้ำปิง วาง
อืม
มองให้มันสวยงามมันก็คือสวยงามเข้าใจปะ
อืม
มองให้มันแบบสวยงามเหมือนอาจารย์เลยอะ อาจารย์เฉลิมชัยอะ
อาจารย์เฉลิมชัยเข้าเหรอ
มันสวยงามก็ต้องสวยงามมองให้มันแบบดูว่าเป็นเนี่ย
อาจารย์
ผืนทรายแป้งมองให้มันเป็นผืนทรายแป้งอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์เฉลิมชัยเข้าถึงเหรอ
เขาถึงแล้วเนี่ยร้อนจนแบบไม่ไหวแล้วนะ เนี่ยมองให้มันสวยงามเป็นก้อนกรวดวางเรียงราย ตามธรรมชาติ เข้าใจปะ
จ้ะ ไปหมดแล้ว
ดูเหงื่อนี่
อืม สวยงาม ดูธรรมชาติสร้างสรรค์
มอง ให้มันลึกซึ้ง แต่ว่านี่คือเขาตั้งใจทำทางให้มันเป็นแบบนี้หรือมันเป็น
เขาวงกตเหรอ
คือมันเป็นเองโดยตามธรรมชาติ
เล่นเกมเขาวงกตอยู่ครับตอนนี้ก็คือไม่ได้ออกนะครับคือหลงครับ
โอ้ย ทางเล็กกว่าเดิมอีก คนอ้วนเลยไม่ได้นะ เดินไงอ่ะ ต้องเดินหันข้าง
มาก็เลยปกติแหละ
ตัวเองอ่ะต้องเดินหันข้าง
ทำไมอ่ะ
เขาบอกห้ามส่งเสียงดัง อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้าพาเด็กมาเด็กคงจะสนุกอะเนาะ พาเด็กๆมาเดิน เหมือนมาเดินเขาวงกตเล่นด้วย
น่าดิ
พาลูกมา
เจอแล้วทางออก เจอแล้วนะจ๋าทางออกที่เราอยากได้ รับมา
เรา
เราที่มาเส้นเมื่อกี้นะครับจริงๆเราเดินขึ้นลงขาเข้ามาเดินขึ้นตรงโน้น เดินขึ้นตรงโน้นขากลับมาออกตรงนี้
ก็ใครมีลูกเด็กเล็กแดงพามาเที่ยวได้ เด็กน่าจะชอบ
จบไปแล้วนะครับสำหรับทริป น้ำตกวชิรธารนะครับ แล้วก็เที่ยวผาช่อนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม EP หน้าอีกทีหนึ่งนะครับ EP หน้าเราก็จะยังอยู่ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันในตัวเมืองอีกทีหนึ่ง นะครับ ยังไงฝากช่อง Im GO OK ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ